สวัสดีครับพบกับผมนะครับเป็นต่อเหรียญทองนะครับจากช่องสถานีสัตว์เลี้ยงนะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับวิธีการฉีดวัคซีนให้กับลูกสุนัขนะครับก็ลูกสุนัขของผมชุดนี้นะครับอายุตอนนี้ก็ได้5 ประมาณ51 วันละผมก็จะฉีดแล้วจริงๆแล้วต้องฉีดตั้งแต่45 วันแล้วนะครับเพราะผมซื้อวัคซีนมาตั้งแต่45 วันละแต่คนนี้ผมไม่มีเวลาถ่ายนะครับผมก็เลยแช่เย็นไว้ก่อนแล้วก็ มาอัดคลิปวันนี้นะครับเพื่อให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็วัคซีนตัวนี้นะครับผมซื้อมาจากน้ำปิงปศุสัตว์พิษณุโลกนะครับแต่ที่อื่นผมไม่แน่ใจนะก็ลองหาดูนะครับแถวบ้านผมก็จะบอกว่าฉีดวัคซีนมันง่ายนิดเดียวนะครับก็ชุดหนึ่งนะครับวัคซีนก็จะมีตัวยา2ตัวนะครับตัวหนึ่งเป็นตัวยานะครับอีกตัวหนึ่งเป็นตัวผสมนะครับเป็นน้ำกับเป็นผงนะครับแล้วก็มีนะครับ เข็มนะครับอันนี้เป็นเข็มแบบฉีดนะครับแล้วก็มีเข็มแบบดูดก็เป็นตัวนี้นะครับเข็มแบบดูดเราไปจ้างหมอทีก็200-300นะครับเราฉีดเองซื้อมาชุดนึงก็80 บาทนะครับ เป็นสมาชิกก็ด้วย ก็จะถูกลงไปอีกนะครับ ไม่ยากเลยวิธีฉีดง่ายๆ จริงๆแล้วฉีดวัคซีนเนี่ยมันต้องมีการนะครับ ถ้าเป็นหมอนะครับเขาก็จะใช้ ตัววัดอุณหภูมินะครับประหลอดวัดอุณหภูมินะครับ ว่าเป็นไข้หรืออะไรหรือเปล่านะครับแต่อันนี้เป็นหมาของเราเองนะครับผมมีประสบการณ์ก็ เลี้ยงมานานแล้วผมก็รู้อยู่ว่า หมาของเราเนี่ย มันสุขภาพแข็งแรงกินข้าวกินอาหารได้ปกตินะครับไม่มีอาการไข้ตัวร้อนใดๆนะครับ พอดีผมหาตัววัดไข้ไม่เจอนะครับ โอเค นะครับ ผมฉีดเลยตัวแรก ตัวนี้นะครับเจ้า M1 นะครับ ตัวแรกเลย M1 ครับฉีดตัวนี้ก่อนเลย เดี๋ยวก่อนฉีดผมขอปรับโต๊ะนิดนึง จะได้เห็นนะผมปรับนี้แล้วกันเนาะ โอเค ผมปรับโต๊ะนิดนึงนะครับ จะได้ง่าย อย่างแรกเราก็นะครับ สลิงเนี่ยมัน เราก็เอา เข็มสลิงนะครับเสียบเข้าไป นะครับดูดตัวยาที่เป็นน้ำนะครับ อันนี้วัคซีน5โรคเนาะนี่ตัวนี้เป็นน้ำนะครับถอดออกมา ขวดมันจะไม่เหมือนกันแล้วนะนี่จะเป็นน้ำ นี่จะเป็นผงนะก็ ดูดออกมา โอเค ดูดมาเสร็จปั๊บนะครับเราก็ ดันนะครับเอาเราตัวยานะครับฉีดเข้าไปใน ตัววัคซีนนะครับ แล้วก็เขย่านิดนึงนะครับเขย่า ให้ ตัว น้ำกับตัว วัคซีนนะครับละลายเข้าหากัน ดูดออกมานะครับ ดูดเสร็จปุ๊บนะครับ ดูดเสร็จปุ๊บนะครับเราก็เปลี่ยนหัวนิดนึง ครับ เปลี่ยนหัว ตัวยาแป๊บนิดนึงนะครับปึ๊บ เราก็เอาหัวฉีดขึ้นมา ตัวนี้ครับ ก็ไล่ลำดับมาก็ได้ครับถ้ากลัวจำไม่ได้เราก็ไล่จาก M1 ก็ได้นะครับ M1 M1 ตัวนี้ M1 นะครับตัวผู้ของผมสุดหล่อตัวนี้ครับ M1 ชิป โอเค นะครับ อ้าวแอลกอฮอล์มานะ ปึ๊บระวังนะครับระวังหมามันชนแอลกอฮอล์ร่วง โอเค สำลีหยิบสำลีมานะครับ เช็ดนะครับเอาสำลีเช็ดบริเวณที่เราจะฉีดนะครับตรงนี้ผมจะฉีดตรงนี้นะ ผมก็จะ สำลีเช็ดนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ ผมก็เอาวัคซีนนะครับที่เตรียมไว้แล้วนะครับ ดึงออกมาครับปึ๊บ มาดู ไล่ลมออกนิดนึงนะครับปึ๊บมาให้พอมีน้ำยาเด้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับให้พอมีน้ำยาเด้งขึ้นมานิดนึงนะครับ <coughs> แล้วก็ฉีดบริเวณที่เราทำไว้ ดึงนะครับเราไม่ถนัดเราดึงหนังสุนัขขึ้นมาแบบนี้นะครับฉีดไปใต้ผิวหนังปืดนะครับแล้วก็ฉีดเลยนะครับปืด โอเคเสร็จแล้วนะครับเราก็คลึงเขานะครับคลึง ถ้าเราไม่คลึงนะครับถ้าเราไม่คลึง บริเวณที่ฉีดเนี่ยยามันจะจับตัวเป็นไตได้ครับแล้วก็คลึงโอเคพอคลึงเสร็จปุ๊บก็พอนะครับเช็ดเสร็จปุ๊บแล้วก็ ปล่อยตัวนี้ลงไปนะครับปึ๊บ ส่วนตัวเก่านะครับเราก็ เข็มมันเก่าแล้วก็ นะครับไม่เอานะครับก็พอนะครับแล้วก็หยิบ ชุดต่อไปนะครับขึ้นมา อย่างนี้ ครับ ดูดเหมือนเดิมนะครับดูดตัวยาขึ้นมานะครับ โอเค ยาวนะครับ ยาวเสร็จปุ๊บดูดนะครับ ตัวยางมานะครับ พีดนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ฝาไว้นะครับ จับลูกหมาตัวต่อไปขึ้นมานะครับ ซื้อตัวนี้ M2 ของผมนะครับนี่เจ้า M2 ของผมตัวนี้ผมเก็บนะครับ โชว์ไปงั้นแหละไม่ขายเก็บ ทำเหมือนเดิมครับคลึงไว้ตรงนี้นะที่เราจะฉีด นะน้ำยาที่เราจะฉีดนะครับ ดูไว้นะ จะฉีดปุ๊บ โอเคไปนะ เสร็จปุ๊บ ฉีดเลย โอ้ยไม่ใช่ลืมเปลี่ยน <laughs> เกือบไปแล้วไงเกือบเจ็บตัวไปแล้ว เดี๋ยวเห็นก่อน ตัวนี้นะฉีดไปครับ เห็นป่ะนะ คนเดียวด้วยไม่มีใครช่วยด้วย ครับโอเค ขึงเข้าไปครับขึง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  ขึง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  ขึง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 โอเคนะครับ บางเป็นไตเราต้องขึงนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเป็นไต โอเคเสร็จแล้วลงไป ครับ เห็นแล้วนะเช็คก่อน เห็น โอเคนะครับ ต่อไป F1 ขึ้นมานะครับเราไล่ตาม หมาเราจะง่ายนะครับ F1 ขึ้นมานะครับ อ้าวยังไม่ได้เตรียมยาเลยแต่ก่อนไปลงไปก่อน เตรียมยา นี่นะครับ ทำเหมือนเดิมนะ ปรับเข้าไป ปึ๊บ ขยาว มาเร็วเอ็มมือชุบมาเร็วมาเร็ว เหมือนเดิมครับบริเวณนี้นะ ฉีดบริเวณที่จะฉีดปึ๊บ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  เสร็จปุ๊บเราก็เจ็บมาเลย ปรับ ดึงขึ้นมากดลงไปนะครับ ฉีดลงไปเลยปึ๊บ ครึ่งครึ่งครึ่งหน่อย ครึ่งหน่อยนะครับ ครึ่งหน่อยครึ่งหน่อย กันยาจับตัวเป็นก้อนนะครับครึ่ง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 นะครับ แค่นี้ครับไม่มีอะไรมาก นะครับไม่ยากเลย ชึบไป เตรียมยาชุดต่อไป มาเร็วๆอึบมา เช็ดมา เช็ดมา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  แค่นี้เอง เสร็จ เดินนะครับ โอเค สำลีครับชุบแอลกอฮอล์นะครับ เอามาวาง ไม้เตรียม ปุ๊บ นะ ตัวเมียนะครับ เช็ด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  บริเวณนี้นะครับ เน้นหน่อยในบริเวณที่จะฉีดกันเน้นเขาหน่อยแค่นั้นเองปึ๊บโอเคแล้วเราก็ เปิดออกมาเลยนะครับ ดันเข็มไว้นิดนึงนะครับก็ ติดใต้ผิวหนังครับฉีดเข้าไป ดึงหนังขึ้นมานิดนึงครับจะง่ายในการฉีดนะครับปึ๊บ ก็ นะครับ แน่นหน่อย ครึ่งหน่อย นะครับเช็ดอีกหน่อยอีกทีนะครับ โอเค ตัวสุดท้ายแล้วนะครับดูดีๆนะครับ ตัวสุดท้ายแล้ว ดูดีๆนะ ดูดีนะครับดูดน้ำยานะ ดูดน้ำยาออกมานะครับดูค่อยๆดูดออกมานะครับ ดึงแล้วก็ดึงเข็มค่อยๆดึงออกมาด้วยน้ำยาจะได้ออกมาหมดนะ ยังออกไม่หมด ทำใหม่ โอเคนะครับ แอบอยู่มุม มาเร็วๆจึ๊บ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  มาเร็ว ตกใจอะไรอ่ะมา ต้องตกใจหรอก หมาชุดนี้นะครับแพ้ ครีมอาบน้ำนะครับทำให้ขนหลุดเยอะเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็หายแล้วนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นหนักสุด ส่วนใหญ่ก็ 90% แล้วตัวนี้ก็มาสัก 80% ครั้งแรก หลุดเยอะเลย ตัวนี้ก็ดีละ โอเคครับผมถ้าเกิดนะครับ ถูกใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย